ไอเดียเกษตร
แนวคิดของผมเนี่ยคือต้องมีตลาดนำการผลิตทำ MOU ก่อนแล้วถึงจะมาเริ่มปลูก พื้นที่ของเราอ่ะทางพบพระแม่สอดเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่กล้วยอ่ะอร่อย เนื้อแน่นผิวสวย ตอนนี้เราได้มาตรฐาน GAP ประมาณ100 กว่าไร่ ตอนนี้เรามีตลาดใหญ่ๆเลยก็คือภาคกลางเนาะภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็มี ภาคตะวันออกที่ลูกค้าประจำเราก็จะรวบรวมจากในสวนแล้วก็ไปส่งที่คลังของเซเว่นกันแล้วก็มีประเทศมาเลอาทิตย์นึงประมาณ15 ตันขั้นต่ำจากที่เราส่งกล้วยให้กับผู้ค้าเนี่ยนะเป็นกล้วยค่อนข้างที่จะคัดผิว แล้วกล้วยที่เหลือเนี่ยเราควรจะไปทำอะไรบ้างให้มันเกิดประโยชน์ ก็เกิดไอเดียก็ไปทำกล้วยผงก่อนแล้วก็แป้งกล้วยแล้วก็มีคุกกี้กล้วยข้าวเกรียบกล้วย สามารถเป็นอาหารเจได้เลยไม่มีเนื้อสัตว์ช่องทางจำหน่ายก็จากเพจของวิสาหกิจของกลุ่มนะฮะ กดไลค์ไอเดียเกษตร
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร